แปลไทยโดยเพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
โอ้ โอ้ย ไอ้แก่ไร้ประโยชน์ พ่อจากคุกมาใช้เงินฉันไปตั้งเยอะ แค่เย่จาใส่หัวจากเมืองเอยังทำไม่ได้ รีบคืนเงินฉันมาซะ ใครจะไปรู้ว่าลงทุนกับคนอย่างแกแล้วจะขาดทุน ตอนนั้น ไม่ควรเสียเงินให้แกออกมาเลยจริงๆ เปลืองสิ้นดี ที่แท้สิ่งที่จาจาพูดคือความจริง หรือตระกูลเย่ทำดีกับพวกเธอไม่พออีกเหรอ ตอนนั้นที่เกิดเรื่องขึ้นกับตระกูลเย่ แกทิ้งเงินทุนสำหรับป้องกันตัวเอง ไว้ลูกสาวของแก แล้วฉันกับแม่ล่ะ ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ตอนนั้นฉันไม่ควรจ่ายเงินให้แกออกจากคุกมาเลยเสียเงินเปล่าๆเอาละเมื่อพูดจาไร้สาระกับเขาไปทำไมกัน ชิงเวย พวกเราไปกันเถอะ พวกหล่อนโกหกฉันมาตลอดเลยเหรอ มีแค่จ่าจาของฉันเท่านั้นที่ดีกับฉันมาตลอด แต่ว่าตอนนี้ฉันมีหน้าไปจ่าจาอีกได้ยังไง วันนี้ถึงตาเด็กดีคนไหนไปเจอพ่อกันนะ ส่งของขวัญชิ้นโตให้พี่สาว ฉันช่วยพี่แก้แค้นแล้วนะ น่าจะแผนแกล้งเก็บตัวของชิงเวย พวกนั้นอีกแล้วสินะ แล้วก็พ่อเป็นคนทำผิดเอง ได้รับบทลงโทษมันก็เป็นสิ่งที่สมควรแล้ว หมายเลขที่ไม่รู้จัก ฉันขอเตือนให้เธอไปจากคู่หานถิงซะดีๆ ไม่งั้นครั้งหน้า เธอได้เจอแต่ศพพ่อของเธอแน่ ฉันตัดสินใจให้เด็กๆไปเจอกับผู้หานถิงแล้ว จะไม่สามารถเป็นแม่ที่ไม่รักษาคำพูด และไม่อยากเป็นผู้หญิงเย็นชาไม่มีหัวใจ หมามี เป็นอะไรเหรอครับ วันนี้คงพาลูกๆไปเจอพ่อไม่ได้แล้วล่ะ หมามีมีธุระด่วนนิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ หมามีไปทำธุระก่อนเลย ติดต่อไม่ได้เลย พ่อถูกพวกเขาเอาไปซ่อนแล้วสินะ โอหันถิง ขอความช่วยเหลือจากเขาดีไหม หลี่ซู่เหยียนเหรอ สุเหยียนมีอะไรเหรอ จ้าจ้าฉันได้ยินประธานเฉียดบอกว่าพวกเขาขู่ให้เธอออกไปจากเมืองเอ โดยใช้คุณลุงฉันอยากช่วยเธอเด้อ สุเหยียนเรื่องนี้ฉันไม่รบกวนนายหรอก ฉันขอหัวถิงก็ได้ขอบคุณนายมาก จ้าจ้าคุณลุงเย่ไม่ชอบผู้หันถิงมาแต่ไหนแต่ไร แต่หากรู้ว่าหัวถิงช่วยเขาไว้คงที่ตัวขังเธอแน่ แบบนี้คงยิ่งหาคุณลุงเย่ไม่เจอซะเปล่าๆงั้นจ้าจ้าจะช่วยเธอดีมะ พ่อไม่ใช่แค่ไม่ชอบผู้หันถิงนะ อาจถึงขั้นเกลียดเข้ากระดูกดำเสียด้วยซ้ำ งั้นสุเหยียนคงต้องรบกวนนายแล้วล่ะ ฉันอยู่ที่นี่นะ นายมาฉันก่อน เรื่องนี้อย่าบอกผู้หันถิงล่ะ บอกว่าเจอกันพรุ่งนี้ ไม่ใช่เหรอ นี่มันกี่โมงแล้ว แต่ไม่เย่ชาถึงยังไม่มาอีก คุณหนูเย่ไม่มาอาจจะเพราะกำลังยุ่งอยู่มั้งครับ ประธานครับ ถ้าหากคุณหนูเย่มาหาคุณอาจจะเพราะว่า จัดการเรื่องนี้แล้ว ไม่มีอะไรน่าแปลกหรอก พ่อของเธอคิดว่าฉันเป็นคนทำลายตระกูลเย่เลยเกลียดฉัน แต่มาฉันต้องหาเรื่องให้ตัวเองลำบากใจด้วย ฉันไม่สนใจเขา แต่ว่าฉันเคารพเย่จ๋า แต่ท่านประธานครับ หลี่ซูเหยียนมาหาคุณเย่ แล้วก็บอกว่าจะช่วยเธอสืบหาเรื่องนี้เอง แต่ยังบอกคุณหนูเย่ไม่บอกคุณ แล้วก็ชวนคุณหนูเย่ไปเจอกันด้วยครับ แล้วทำไมเมื่อกี้นั้นไม่บอกล่ะ เออ คุณเองก็ไม่ได้ตามซะหน่อย ตรวจสอบเรื่องนี้ โดยไม่ต้องสนค่าใช้จ่าย ต้องหาเบาะแสของคุณพ่อเย่จ๋าให้เจอ เข้าใจไหม ได้ครับท่านประธาน แล้วก็สืบมาว่า เย่จากับหลี่ซูเยียนไปเจอกันที่ไหน เร็วที่สุด ครับครับท่านประธาน หลี่ซูเยียนพูดจากลับกลอกทนหาที่ตายเลย นายคิดว่าตัวเองยึดตระกูลหลี่ได้ละ จะมาสู้กับฉันได้ <laughs> ขำชะมัด คุณหนูเย่ คุณชายกำลังรอคุณข้างในนะครับ หน้าตาแบบนี้ฉันก็เจอที่วิลล่าของหลิวเฟิงเหลียน พวกนายอยู่กับซูเหยียนมานานแค่ไหนแล้ว สามปีแล้วครับคุณหนูเย่ หลินซูเหยียน นี่นายเป็นพวกเดียวกับเย่ชิงเหวยงั้นเหรอ ฉันต้องรีบส่งที่อยู่ให้ฮั่วหันทิ้ง จ้าจ้าฉันรอเธอตั้งนานนะ นายหาพ่อฉันเจอหรือยัง คุณลุงเย่เหมือนพวกนั้นจะซ่อนเอาไว้ ฉันเจอเรื่องยุ่งยากนิดหน่อยนะ คงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง จริงๆแล้ววันนี้ฉันมีเรื่องหนึ่งที่อยากคุยกับเธอ จ้าจ้าฉันชอบเธอนะ หกปีก่อนฉันมันไร้ประโยชน์ ไม่สามารถปกป้องเธอได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้ว ฉันเป็นผู้นำตระกูลดินแล้ว ฉันปกป้องเธอได้แล้วนะ แค่เธอแต่งงานกับฉัน จะไม่มีใครบังคับให้เธอไปไหนอีก ฉันเป็นครอบครัวที่เพียบพร้อมให้ลูกเธอได้อีกด้วย ซูเหยียนฉันไม่ชอบนาย แล้วก็จะไม่แต่งงานกับนายด้วย ทำไมล่ะ เธอยอมจ้อแจ๊กับผู้หาถิงที่เคยทำร้ายเธอ แต่ว่าไม่ยอมมองฉันเลย หกปีก่อนเป็นแบบนี้ หกปีต่อมาก็เป็นแบบเดิม จ้าจ้า ฉันยังทำดีกับเธอไม่พอเหรอ หลินซูเหยียน นี่ปล่อยฉันนะ แต่คืนนอนกับผู้หาถิงแล้ว ฉันไม่รังเกียจ แต่ยังอุตส่าห์ขอเธอแต่งงาน จ้าจ้าหรือว่าเธอไม่ทราบถึงในบุญคุณกันบ้างเลย <coughs> จ้าจ้านี่เธอกล้าเหรอ เด็กๆ ไปจับหลอดมาซะ หลินซูเหยียนในบ้าไปแล้วเหรอ ฉันบ้าไปแล้ว และเธอเป็นคนบีบฉันเอง